คุณอร
มาแล้วลูกชายค่อยนะคะ ผมสี่เกเรพี่น้องเอ้ย
กินหัวปลาทูให้เบิ่งหน่อย
นอนหลาย
กินหัวปลาทูให้เบิ่งหน่อย
ฮะ อ๋อคือดีแท้จ้องหัวปลาทูไว้ให้แม่
อืมหัวนี่หัวนี่กินให้เบิ่งหน่อย
แม่นแล้วค่ะ
อ๋อเนี่ยสิกินแล้วสิกินแล้ว
อยู่ช่องแล้วค่ะ
มันก็จบคือดีแท้ลูกชายคอยจ้องหัวปลาทูไว้ให้
เออให้แต่หัวบ่
ได้ให้แต่หัวนี่ล่ะ
เนื้อบ่ให้ได้
กินกินสองหัวนี่ก็อิ่มข่อย
อยู่ช่องแล้วนะคะ
กินบางดูซุปมะเขือน่ะ
อืม
โอ้
บ่ทันได้ล้างครกมาโลดเลยทุบเลย
ก็ เราก็จะได้โทรลงโทรน้ำเด็กนะจะไปนะคะ
อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บคำข่าวตุ้ยพ่อใหญ่พ่นแล้วเนี่ยพ่อใหญ่พ่นจะคำข้าวตุ้ยแล้วนะเนี่ย
แต่ว่ามันหักบ่พอเผ็ดว่ะข่อยย้านกินบ่ได้
มุ้ยหมกมะละกินนกข้างนอกอยู่บ่
แล้วค่อยยังละอันนั้น มาลากิโนหมดแล้ว
ไอ้คืนนี้แกตักเอาตักเอากับเอาบ่าวมืด
เอาเต็มเต็มโต๊ะสายไฟทั้งนั้น
เอ่อคุณป้าอ้อยมาจากลุงค่ะ
มาเบิ่งเด้อมื้อนี้ตั้งแต่เช้าจนค่ำเด้อออกมาแล้วพี่น้อง
ที่มากดไลค์ให้นะ
ออกมาจากฮูแล้วนะคะ
นอนเฝ้าแต่โดมเนาะจะเห็นบ่ข่อยว่า
ฮะ
นอนเฝ้าแต่โดมจะเห็นข่อยบ่ล่ะ
บ่
ว่าแต่เขาบ่กินอีก
เออ
โอ
อืม้
ย
ใส่ร้ายข่อยแล้ว ไปถามป้าดูเราเห็นข่อยอยู่บ่เราก็เห็นข่อยอยู่เด้อ
นึกว่า เห็นบ่
เห็นแล้วเนาะ
บ่
มีแต่เจ้าแหละนอนเฝ้าอยู่โดมหมู่
บ่เห็น
บ่เห็นแหล้วนอนอยู่โดมเนาะ
ว่ามันสลบผ้าห้องแล้วกันบ่
ลูกเข้าห้องนะตอนบ้านแต่บ้านซักผ้าก็ยังยินเสียงอยู่ เสียงโทรศัพท์นุ่ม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 อยู่
ผมนึกว่าใครซักผ้า
เอาป้าที่บ้านคนซัก FC ชอบป้าที่บ้าน
ถามว่าโอ้มากินข้าว
ไปบอกลุงด้วยว่ามาทานข้าวได้แล้วกับข้าวเสร็จแล้ว
กินข้าวกระเพาะนะ ทอดหมู เออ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 
FC ไปบอกลุงช่างด้วยมากินข้าวเร็วรออยู่
โอ้ยบ่ได้รอเด้
ถ้าไม่มาขึ้นไปปะเลยเด้อ
บ่ได้รอ
ซุปมะเขือใส่ปลาทูเสร็จแล้ว
ข้อยแล้วเนี่ยเขาก็กินแล้วนี่ บ่ได้รอพระรอเณรได้
ไปแล้วไรบ่
บอกเร็ว
หวาย
เพราะว่าบ่าวมืดจะกินหมดก่อนแล้วน่ะ
รีบกินรีบไปแล้วสิ
มันกำลังโมโหหิวได้ดิ
ลุงช่างได้ก๋วยเตี๋ยว
ตำแจวหัวโปกกันเด้อ
เดี๋ยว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 เรามา
และถ้าไม่ตำแจวหัวโปกมันบ่แล้วได้ อันลุงสั่งนะ
อืมบ่มีแก้
แจวใส่ละยาสิแจวข่อยเดี๋ยวจะเอา เอาคู่คาบแล้วบ่แจวจะเอาคู่คาบนั่นแล้วมันว่าเพิ่นว่า
เออเรากินข้าวเราขาดแก้วก็ได้
เออ
แต่บ่ตำข่อยว่าอยู่ปรุงแจ่วกับพริกผงนี่แหล้ว
หอมป้อมเฮาหมดเนาะ
เอียงเบิด
หอมป้อมหอมป้อมไม่หมดละเจอ
น้ำบ่มีบ่มันมืดแห้งเลย
มันมืดก็ว่าอยู่คนละไปนะคนละซื้อมาอีกมาหวานซื้อกระขนาดหวานซื้อขนาดเอาเลยนะ
เดี๋ยวบ่ใส่ปลูกใส่ไอ้กระถางใส่กระถาง
เออนั่นแหละกันว่าละหวานซื้อขนาดนั่นละมืด
ขนาดมันคือกระถาง
กระถางกระถางกระถาง
กระถาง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 เนี่ยโอ้
เออกับผู้ไทยว่าขนาดเนาะ
เก็บคลิปบ่ได้มีแต่ผู้ไทยเบิ่งได้
กระถางปลูกใส่กระถาง
คือ
ตีวันนี้ไม่
มันเป็นกลางไม่เจ้าได้
ปลูกใส่ขนานสิ
ให้น้อง
ในขนาด
คนป้าแถวบ้านมีอยู่นะคะ แต่ยังไม่ถึงเวลาเป่า
มืดมาเชื่อม Wi-Fi แน่มืด
สวัสดีจ้าน้องโจสวัสดีจ้า
ลงคลิปบ่ได้เลยเฮ้ยสิบห้าสิบหกนาทีแบตเบิดเรียบร้อย
มีอยู่นะคะเค้ก เค้กคุณทานตะวัน
อืมรอเป่าเค้กอะรอเป่าเค้ก
ไปที่บ้านค่ะ
จ้า
ไปหาอันหอมป้อมให้ข่อยแหน่
เมื่อกี้ถามว่ามีไหมมีแล้ว แต่ยังไม่มืดอ่ะบอกมีแล้ว
อ๋อเขาใส่หมดแล้วภาษาใส่หมดแล้ว
เวลามืดเดี๋ยวให้ไปหา เอานี่เอาแต่หอมอย่างเดียวก็พอ
อีใส่
ใส่ตำอันนี้ดิ
ภาษาใส่หมดแล้วมันหน่อยนึง
นี่ไงหอมเนี่ยเอานี่
หอมมีอยู่นั่นนี่
หอมมีอยู่มันไม่มีหอมป้อม
อืม
มันไม่มีหอมป้อม
กี้ว่าจะไปเอามันยังไม่มืด มีอยู่ ทีนี้มืดแล้วมันก็
หมดแล้ว
มีแล้ว
มันไม่เห็นหุ่งแล้วติ
มันไม่เห็นหุ่งแล้ว
อ่ะเดี๋ยว
มันไม่เห็นหุ่งแล้วนะย่า
เดี๋ยวแอนลงไลฟ์เดี๋ยวขึ้นใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนนี่มีตำแต่ต้นหอมอะลุงช่างยังว่าลอยเลย
อืม
มันเมื่อคืนมันมีแมงแคง
ยกโป้ให้พร้อมบ่
อืม
โอ้ตำแมงแคงเพิ่นว่าโอ้แซ่บแซ่บเพิ่นว่า
อืม
กินข้าวคำใหญ่เขาอาย
มัน อืมมันบ่
อืม
อืมเลยอะ
กล้าอ้าปาก
เขาอ้าปากคำใหญ่นะคะ FC
เพราะว่า
ก็ขอขอบคุณนะคะที่อ่ามาเติมพลังไลค์ให้กับสวที่อยู่ครัวนะคะฝากบอกคุณลุงด้วยนะคะ
เออ มันลุกขึ้นมาบ่ทันได้ล้างหน้าพร้อมเด้
มาทานข้าวเด้อข้าวสุกแล้วเสร็จแล้ว เมื่อคืนถ่ายลุงกิน
ฝากบอกลุงพลด้วยนะคะ หมดแล้วนะหัวปลาทูน
อะไรอะเมื่อคืนถ่ายลุงอะคนดูต้องเอ่อเยอะเป็น
ฮะ
ลุงเขาฝึกความอดทนอยู่ค่ะย่า
อ๋อ
อืม
ฝากบอกลุงพลด้วยนะคะ หัวปลาทูย่ากินหมดแล้ว
ลุงเขาไม่ได้ขึ้นอ่านอะไรอะ
แกไม่ได้อ่านเลยแก
พูด แกพูดไปเรื่อย
แกพูดไป
อะไรเงี้ยลุงวัง
ลุงวางแล้วบ่พ่อลุงวางแล้ว
มันก็จะพูดคนที่อยู่กับเขานี่แหละ
บ่าวมืดย่าชิกินหมดแล้วไม่ต้องมา
สวัสดีค่ะมาทานข้าวด้วยกันภาษา มา
มาภาษามา
ไปแอนมา
ตักไว้แล้วบ่อันนั้น
เออ
เออจับไปแล้วแบ่งไว้แล้ว
เดี๋ยวอันนั่นคิดก่อนแป๊บนึง
ได้มีข้าวเจ้าไหม
มีเยอะเลย
กินข้าวเจ้าดีกว่า
ข้าวเจ้าเยอะ
อืมเอาข้าวเหนียวมาให้เขา
แย่งเขาก็อยู่ยงใหญ่เขากับเบิดแย่งเขากันด้วยกระปะ
บ่มีอันอันแพงปลาบ่จะ
แผงเฝ้าก็สีดำ
บ่
รถได้แต่แผงสีดำโอ้
เจ้าก็แพงดำใส่ด้วย
โอ้แผงนี้โอ้แผงนี้นะนี่นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่ไง
เออ ตกทางหน้ายานมันตก
ลืม อืม
ยานมันเอา
ไม่รู้ว่านุมันจะแวะแวะไหนหรือเปล่า
ให้กำลังใจมันปานนั้นบ่
เบิ่งมันกินข้าวคำใหญ่
มันบ่ได้อยากอายเนี่ยมันยัง
เออ
มันยังอ้าใหญ่ขึ้นเด้
อืมมันบ่ได้กินข้าวแต่เช้าจนค่ำพี่น้องเอ้ย
ว่าบอกไปแล้ว
เว้าอีกแล้ว
อือฮึ
เว้าอีกแล้ว มันเว้ามันให้
เพราะว่าติบข้าวติบหนึ่งเอาไปโดมติบข้าวอีกติบหนึ่งแล้วเอาเข้าบ้านป้า
อ้าวลุงช่างยังไม่มาสวกินก่อนเด้อ
มันจะกินข้าวติบไหน
ก็อยู่นี่แหละที่เผาหอยเนี่ย
ข้าวเย็นนะบ่
บ่เย็นแล้วครับดีๆนี่แหละ
บ่
มาแต่เงิน
โอ้แปลว่ามันมันออกมากินก่อนค่อยขึ้นมาเอา
กระปิบนี่ กระปิบกระปิบเดี๋ยวปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตามลุงช่างกินข้าวก่อนเด้
มาแต่ในเฮือนป้าแตน
อ่า
อย่าเด้อ
จ้า
เดี๋ยวไปเรียกลุงช่างก่อน
เอาเลย
บอกว่าเสียใจนะคะ หัวปลาทูหมดแล้วจ้า
ถ้าไม่รีบไปหมดแน่
ย่ากินหมดแล้ว
หมดแน่
อืม
เจ้าเข่าไปยังไงตาแตนยังมาแย่งเขาข่อยกินอยู่
อืม
ติมนี่บ่
เดี๋ยวรถด่วนไปก่อน
อาจจะเป็นติ้มใหญ่เนี่ยมั้งจำ
แล้วขอยสมพอข่อยว่าอยู่ติมใหญ่นี่ล่ะข่อยว่าอยู่เขาติมใหญ่มันเบิด เมื่อเช้ามันเต็มติบเนาะป้าไทยบ้าน แต่มันหมดนะนะ.